ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่โลกบอก อะไรคือความสำเร็จในสายตาคุณ บางคนอาจตอบว่าคือการเรียนจบด้วยเกียรตินิยม บางคนบอกว่าคือการได้งานใหญ่เงินเดือนดี บางคนบอกว่าคือการมีบ้านมีรถ มีครอบครัวที่น่าภูมิใจ บางคนอาจตอบว่าคือการมีชื่อเสียง มีคนชื่นชม มีคนยกย่อง ใช่ครับและสิ่งเหล่านี้ไม่ผิด มันคือความสำเร็จแบบหนึ่ง แต่เราลองมาดูกันว่ามันเพียงพอจริงไหม ถ้าเราลองมองลึกลงไปเราจะเห็นว่า ความสำเร็จที่โลกนิยามมักเป็นสิ่งภายนอก มันถูกวัดด้วยตัวเลขยอดขายยอดไลค์ยอดติดตาม มันถูกวัดด้วยรางวัลใบประกาศเกียรติคุณ มันถูกวัดด้วยเสียงชมเสียงปรบมือ แต่สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราได้ตลอดไปไหมครับ ถ้าไม่มีเสียงชมเราจะยังภูมิใจในตัวเองอยู่ไหม ถ้าพรุ่งนี้ชื่อเสียงหายไปเราจะยังยิ้มได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเงินทองหมดลงเราจะยังเชื่อว่าตัวเองมีค่าอยู่หรือไม่ ความสำเร็จภายนอกเหมือนการสร้างบ้านบนผืนทราย มันสวยงามมันดึงดูดแต่มันเปราะบาง แค่คลื่นซัดมาแรงๆทุกอย่างก็อาจพังลงในพริบตา และสิ่งที่น่าเศร้าคือ หลายครั้งเราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเรามีเรารู้สึกดี ถ้าเราขาดเรารู้สึกด้อย ถ้าใครชมเรามีความสุข ถ้าใครตำหนิเราเจ็บปวด แต่แท้จริงแล้วชีวิตเรามีค่าเกินกว่าจะเอาไปวัดด้วยสิ่งภายนอกแค่นั้นนะครับ วันนี้ผมอยากให้คุณลองถามใจตัวเองว่า ความสำเร็จที่ฉันกำลังวิ่งหาอยู่ตอนนี้มันเป็นของจริง หรือเป็นแค่เงาที่โลกบอกให้ฉันเชื่อ ไม่ต้องรีบตอบครับ แค่ถามแค่ฟังเสียงใจตัวเองเบาๆ เพราะการถามตัวเองบ่อยๆ จะค่อยๆ เปิดประตูไปสู่คำตอบที่ซ่อนอยู่ข้างใน ความสำเร็จในสายตาธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนเราไว้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เรามีแต่คือสิ่งที่เราเป็น ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเอาแต่สะสมสิ่งของมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองความรู้หรือชื่อเสียง แต่ใจเราเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง เราจะเรียกตัวเองว่าประสบความสำเร็จได้อย่างไร ธรรมะบอกเราว่า ความสำเร็จคือการชนะใจตัวเอง คือการมีสติรู้ตัวรู้ว่าใจเราคิดอะไรรู้ว่าใจเรารู้สึกอย่างไร คือการปล่อยวางความอยากได้อยากมีอยากเป็น และรู้จักยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง คุณเคยสังเกตไหมครับ เมื่อเราเกาะติดกับสิ่งใดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่โลกบอกหรือสิ่งอื่นใด ใจเราก็เหมือนเรือที่ลอยอยู่บนคลื่นที่สั่นไหวตลอดเวลา ใจเราจะเคว้งคว้างไม่สงบ แต่เมื่อใจเรารู้จักปล่อยวาง รู้จักหยุดพัก รู้จักปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ใจเราก็จะสงบลงเหมือนทะเลที่เรียบลง และนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงครับ ไม่ใช่การมีสิ่งของมากมาย แต่เป็นการมีใจที่สงบเย็น เป็นการมีปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงของชีวิต ลองถามตัวเองอีกครั้งนะครับ วันนี้ฉันมีความสุขกับใจของฉันไหม ฉันปล่อยวางได้แค่ไหน ฉันยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตได้จริงหรือ การเดินทางของธรรมะ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องของการค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝึกฝน วันละนิดวันละหน่อย และเมื่อเราฝึกจนชำนาญ ใจเราจะเป็นเสมือนบ้านที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเจอพายุแค่ไหนเราก็ยังอยู่รอดและสงบได้ ตัวอย่างผู้สำเร็จที่แท้จริง ผมอยากเล่าเรื่องของคนที่หลายคนอาจจะไม่คิดว่า ประสบความสำเร็จตามนิยามของโลก แต่ในสายตาของธรรมะท่านเหล่านี้คือผู้ที่สำเร็จอย่างแท้จริง ลองนึกภาพพระอริยสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่ได้ขับรถหรูไม่ได้มีชื่อเสียงในวงกว้าง แต่ท่านมีจิตใจที่สงบเย็นและปล่อยวางได้อย่างลึกซึ้ง ผู้คนจำนวนมากมาหาท่านด้วยหัวใจที่หวังพึ่งพิง ไม่ได้เพราะท่านรวยไม่ใช่เพราะท่านมีอำนาจ แต่เพราะท่านเป็นผู้ที่เอาชนะใจตัวเองได้ ท่านไม่ถูกความโลภความโกรธหรือความหลงครอบงำ ท่านอยู่ด้วยความเมตตาและความเมตตาอย่างแท้จริง นี่แหละครับความสำเร็จที่โลกไม่ได้วัด แต่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ลองคิดดูว่า ถ้าเรามีเงินทองมากมายแต่ใจเราเต็มไปด้วยความทุกข์ หรือถ้าเรามีชื่อเสียงมากมายแต่ใจเราไม่สงบ นั่นคือความสำเร็จหรือเปล่า แต่ถ้าเรามีใจที่สงบแม้ชีวิตจะเรียบง่าย เราก็เป็นผู้ชนะแล้ว วันนี้ผมอยากชวนคุณเริ่มต้นฝึกใจตัวเอง แม้เพียงเล็กน้อย เช่น ฝึกรู้ตัวเมื่อโกรธฝึกรู้ตัวเมื่อโลภ ฝึกให้อภัยฝึกให้อ่อนโยนกับตัวเองและผู้อื่น การฝึกฝนเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อลองทำไปเรื่อยๆ ใจเราจะเปลี่ยนไปอย่างน่ามหัศจรรย์ และนั่นแหละครับคือความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จที่ไม่ต้องให้ใครมายืนยัน แต่เป็นความสำเร็จที่เราเองรู้สึกได้ในใจลึกๆ วิธีเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ดีใจที่เราได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของเรื่องราวความสำเร็จที่แท้จริงนี้ด้วยกัน ในตอนที่ผ่านมาเราได้รู้จักความสำเร็จในสายตาธรรมะ และได้เห็นตัวอย่างของผู้ที่เอาชนะใจตัวเองได้อย่างสง่างาม วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันถึงวิธีเดินทางไปสู่ความสำเร็จแบบนั้น วิธีที่เราทุกคนทำได้ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ถามใจตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ใจฉันสงบ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ใจฉันว้าวุ่น เมื่อเรารู้จักตัวเองเราจะเริ่มรู้ว่าสิ่งใดที่ควรเก็บไว้ และสิ่งใดที่ควรปล่อยวาง ในชีวิตประจำวันลองฝึกสติครับ ฝึกรู้ทันความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เมื่อโกรธก็รู้ว่าฉันกำลังโกรธ เมื่อทุกข์ก็รู้ว่าฉันกำลังทุกข์ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องปฏิเสธ แค่รู้และยอมรับ จากนั้นฝึกใจให้มีเมตตา เมตตาต่อตัวเองก่อน เพราะถ้าใจเราหนักหนาใจก็ไม่อาจสงบ และเมตตาต่อผู้อื่น เพราะความรักและความเมตตาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าลืมนะครับ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่มีปัญหา แต่หมายถึงว่าเราสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างสงบ ไม่ถูกลากไปตามอารมณ์และความทุกข์ และสุดท้าย ให้เราฝึก ปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางความคาดหวังที่ทำให้ใจเราหนักหนา เมื่อใจเราปล่อยวางได้ ใจเราจะเป็นอิสระ และนั่นคือความสำเร็จที่ยั่งยืน ผมขอฝากคำนี้ไว้ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่โลกบอก แต่คือความสงบในใจที่เราเป็นเจ้าของได้ทุกเมื่อ ขอบคุณที่เดินทางมาพร้อมกัน ขอให้คุณพบแต่ความสงบใจในทุกวัน และพบกับความสุขที่แท้จริงในตัวเอง สวัสดีครับ